ครับสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็ผ่อนคลายนิดหนึ่งนะครับ ก็มาถ่ายตรง บริเวณที่หมอปลูกผักไว้กินนะครับ หัวข้อของเขาก็คือเรื่องของการ ปวดศีรษะที่ไม่ฉุกเฉิน มันแปลว่าอะไรครับ แปลว่าบางทีกลางค่ำกลางคืนเนี่ย เราปวดศีรษะในลักษณะตามที่หัวข้อคลิปที่หมอจะเล่าให้ฟังเนี่ย ทีนี้เราก็บางทีปวดรุนแรงมากจนกระทั่งว่า เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราจะต้องไปโรงพยาบาลไปห้องฉุกเฉินหรือไม่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยช่วงเวลากลางคืนในช่วงเวลาฉุกเฉินเนี่ย บางที ก็อาจจะต้องมีการใช้ดุลพินิจนิดนึงว่าเราควรจะไปหาหมอที่ห้องฉุกเฉินหรือไม่นะครับในหลายๆกรณีเนี่ยก็ไม่มีความจำเป็น แต่ว่า ถ้าเราไม่เข้าใจ ในอันตรายของเขาเนี่ยของอาการปวดเนี่ยมันก็อันตรายเหมือนกันนะครับ แล้วก็ มันก็เป็นทั้งผลดีผลเสียเหมือนกัน คืออาจจะ ทำให้เรารอนานได้ แล้วก็ ทำให้มีการเสียโอกาส นะครับของผู้ป่วยที่ฉุกเฉินจริงๆ อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะนั้นก็อาการปวดหัวประเภทแบบไหนที่คร่าวๆนะครับคร่าวๆเราไม่ได้ฟันธงไปทีเดียวว่ามันไม่จำเป็นต้องไปโรงพยาบาลหรือไม่ฉุกเฉินเนี่ย ก็คือคร่าวๆคือว่าอาการปวดเนี่ย ปวดช้าๆ ไม่รุนแรงนะครับ มันไม่ใช่อยู่ๆเนี่ยปวดขึ้นมาอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ปวดเหมือน ฟ้าผ่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบนั้น คือค่อยๆปวดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ได้ปวดทันทีทันใดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อาการปวดนั้นเนี่ยไม่ได้ทำให้เรามีแขนขาอ่อนแรง ข้างหนึ่งหรือว่าการมองเห็นเนี่ยลานสายตามองเห็นได้ปกติ อันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องไปโรงพยาบาลนะครับ ถ้าผู้ป่วยไม่ซึมนะครับ ไม่มีอาการคลื่นไส้อาเจียนอย่างรุนแรงอย่างรุนแรงไม่มีอาการชัก แล้วก็สติสัมปชัญญะดีนี่ก็ไม่จำเป็นต้องไป โรงพยาบาลในช่วงเวลาฉุกเฉิน อันนี้คือคร่าวๆก่อนนะครับ ทีนี้มันก็ยังมีลักษณะอื่นๆอีกเหมือนกันที่เราอาจจะนำมาพิจารณาว่าเอ๊ะเราควรจะไปหาหมอในช่วง เวลาฉุกเฉินหรือไม่นะครับ ก็อาจจะ อย่างที่บอกนะ <coughs> คืออาการปวดเนี้ยคงที่คำว่าปวดคงที่นี่หมายความว่า อาการปวดเท่าเดิมอ่ะไม่ได้รุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ได้เป็นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ปวดย้ายตำแหน่ง นะสมมติว่าเราปวดขมับซ้าย อยู่ๆมันย้ายตำแหน่งไปขมับขวา ไปท้ายทอยไปกลางกระหม่อมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมักจะไม่ค่อยอันตราย ก็อาจจะไม่ อาจจะใช้วิธีการใช้ยาแก้ปวดธรรมดาก่อน แล้วก็รอให้สว่างแล้วอาจจะไปหาหมออะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้มันจะมีอีกอันหนึ่งก็คือที่ เราเชื่อว่ามันไม่ฉุกเฉินนะครับ ก็คือปวดเรื้อรังคำว่าเรื้อรังเนี่ย เราจะใช้ เวลามากกว่า 3 เดือนนะครับมากกว่า 3 เดือนก็จะเป็นหายๆใน 3 เดือนเนี่ยแต่ส่วนใหญ่ก็ต้องมากกว่า 15 วันต่อเดือนอันนี้คือปวดเรื้อรังมันไม่ได้ปวดทันที ค่อยๆปวดเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่ามันมีช่วงเวลาที่มัน หายก็มีนะครับมีเวลาต้องมีเวลาที่มันหายนะครับไม่ใช่ว่าปวดเรื้อรังทุกวันทุกวันแล้วปวดมากขึ้นไม่คงที่อันนี้ก็ต้องไปตรวจแต่ก็ไม่ได้ฉุกเฉินอยู่ดีนะครับอย่างสมมติก้อนเนื้องอกในสมองเนี่ย มันก็ปวดเรื้อรังได้เหมือนกันนะครับแล้วก็แต่มันไม่มีเวลาที่มันจะหายไงครับเพราะก้อนมันก็คือยังเป็นก้อนอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับกินยาก็ไม่ดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ก้อนในสมองถ้าเป็นจริงๆแล้วเนี่ย แม้มันจะปวดเรื้อรังนะครับแต่ยังคงเป็นปวดบริเวณเดิมไม่ใช่เปลี่ยนนะถ้าเปลี่ยนตำแหน่งเนี่ยก็มักจะไม่ใช่เป็นก้อนในสมองและอะไรทำนองนี้นะครับ มีลักษณะการปวดอีกอันหนึ่งที่เราถือว่า มักจะไม่ฉุกเฉินมักจะไม่จำเป็นต้องไปหาหมอทันทีก็คือหายเองได้นะครับปวดแล้วหายเองได้ไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ตามหรือบางทีเราใช้ยาแก้ปวดธรรมดาเนี่ย มันก็หายได้เช่นเดียวกันนอนพักมันหายได้อะไรประมาณนี้นะครับ แต่มันจะมีอาการปวดประเภทหนึ่งนะครับที่ไม่ฉุกเฉินเช่นเดียวกันก็คือว่าเวลาที่เรามีประจำเดือนผู้หญิงบางคนเนี่ยนะครับมีประจำเดือนเนี่ยจะปวดมากเลยนะครับเพราะว่าฮอร์โมนเพศเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็พอหลังจากที่รอบเดือนหมดเนี่ยก็จะหายไปอันนี้ก็ถือว่าไม่ฉุกเฉินเช่นเดียวกันนะครับแต่บางคนเนี่ยดื่มสุรากินเหล้าเนี่ย ดื่มแล้วปวด หมดฤทธิ์เหล้าหรือไม่ดื่มก็ไม่ปวดอันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอฉุกเฉินนะครับเพราะว่าแหมงานภาระงานเขาก็เยอะใช่ไหมครับแต่บางคนก็เจอแสงสว่างเจอเสียงอะไรที่มันก่อกวนเราเนี่ยก็ทำให้เราปวดได้อันนี้ก็ไม่อันตรายเช่นกันนะครับก็อยู่ในกลุ่ม ค่อนข้างจะเป็นในกลุ่มของไมเกรนเท่านั้นเองนะครับ อาการปวดประเภทนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ายิ่งอายุเป็นวัยทำงานนะครับวัยทำงานอาจจะใช้หน้าจอมากมือถือหรือใช้เวลาใช้สมองในการคิดเนี่ยนะยิ่งในวัยทำงานเนี่ยแล้วก็นึกถึงเรื่องของออฟฟิศซินโดรมมากกว่านะครับอาจจะเป็น เกือบ 90% ได้ซ้ำไปนะครับแต่ถ้ามากกว่า 50 ปีแล้วก็มีอาการปวดครั้งแรกไม่เคยเป็นมาก่อนอันนี้ก็อาจจะ ต้องเร่งความสำคัญนิดหนึ่งนะครับ ปวดอีกลักษณะหนึ่งซึ่งก็ถือว่าไม่ฉุกเฉินเช่นเดียวกันก็คือปวดตึงต้นคอครับเราเอามือกดที่ท้ายทอยใต้กะโหลกเนี่ยนะครับบางทีก็อาจจะงงๆมึนๆแล้วก็มีจุดที่เรารู้สึกว่ากดไปแล้วเนี่ยตรงนี้แหละที่เราปวดอันนี้ถือว่าปวดนอกกะโหลกศีรษะนะครับก็ถือว่าไม่ฉุกเฉินเช่นเดียวกันนะครับปวดต้นคอลองเอามือกดกดนวดนวดดูอ๋อมันมีจุดที่กด และปวดเหมือนที่เราเป็นเนี่ยอันนี้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาหมอเลยทันทีอย่างฉุกเฉินนะครับ ทีนี้มันจะมีอีกประเภทหนึ่งคือว่าเวลาที่ คนไข้ปวดมาเนี่ยหมอจะถามว่า อันนี้อ่านหนังสือมากไหมเล่นจอมือถือมากไหมนะครับถ้าวันวันหนึ่งอ่านแต่หนังสือใช้สายตาแล้วก็อยู่หน้าจอมือถือเนี่ยกล้ามเนื้อเบ้าตาล้าก็ทำให้เราปวดเช่นเดียวกันอันนี้ก็ไม่ฉุกเฉินเช่นกันหรือแม้กระทั่งมีประวัติโดนล้มหรืออุบัติเหตุเนี่ยนะครับ ที่แบบยังมีสตินะครับแล้วก็ไม่มีอาการชักคือรู้ตัวตลอดอันนี้ก็อาจจะไม่ฉุกเฉินเช่นเดียวกันเพราะนั้นก็หวังว่าในคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับทั้งตัวของเราเองแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติงานกลางคืนในห้องฉุกเฉินเนี่ยเราก็มานั่งนึกว่าเอ๊ะเราปวดหัวอย่างนี้เราต้องไปหาหมอเลยไหมอะไรเงี้ยรอเช้าได้หรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะครับหวังว่าคงมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับ